สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูประโยชน์ของการปลูกหญ้าแฝกนะคะ หญ้าแฝกถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์ที่ช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำค่ะ การปลูกหญ้าแฝกนะคะ จะมีประโยชน์หลายอย่างมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปลูกในพื้นที่ใดและเพื่ออะไรนะคะ อย่างเช่น บางคนก็จะปลูกเพื่อเป็นอาหารสัตว์ ปลูกเป็นไม้ประดับ ปลูกเป็นปุ๋ย และปลูกเพื่ออนุรักษ์น้ำในดินนะคะ เพราะหญ้าแฝกจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นของน้ำในดินได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับตัวอาจารย์เองนะคะ รุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ ก็จะปลูกเพื่อป้องกันการพังทลายของดิน การสไลด์ของหน้าดินนะคะ การปลูกหญ้าแฝกระยะห่างนะคะ ถ้าป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะคะ สำหรับรากเปลือยก็ห่างประมาณ 5 เซนติเมตร และสำหรับกล้าที่อยู่ในถุงนะคะ ก็จะห่างประมาณ 10 เซนติเมตร รากของหญ้าแฝกจะช่วยยึดดินบริเวณรอบๆ ไม่ให้พังทลายค่ะ การปลูกหญ้าแฝกนะคะ เราจะปลูกต้นฤดูฝนนะคะ จากที่ปลูกหญ้าแฝกนะคะ หลังจากที่ขุดสระแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะลงมือปลูกหญ้าแฝกทันที จากภาพจะเห็นว่าขอบสระนะคะ ไม่มีการพังทลายของหน้าดิน ขอบสระอยู่ได้อย่างสวยงามตามภาพเหมือนอย่างที่เราขุดครั้งแรกนะคะ ไม่มีการสไลด์ ไม่มีการพังค่ะ การปลูกหญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ เป็นโครงการทดลองของพ่อหลวงร.9นะคะ ที่พระองค์ได้ทรงทดลองแล้วก็ส่งเสริมให้ความรู้แก่คนไทยเราทุกคนนะคะ เกษตรกรทุกคนได้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และก็ยังปลูกเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของน้ำนะคะ ของน้ำในดิน การปลูกหญ้าแฝกมีประโยชน์หลายอย่างจริงๆนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ลองไปปลูกดูนะคะ ปลูกได้ทุกที่ในที่ลาดชันหรือพื้นที่ราบนะคะ ปลูกได้หมดขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเราว่าเราจะปลูกเพื่ออะไรนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ ก็มีความตั้งใจว่าจะขยายพันธุ์หญ้าแฝกนะคะ เพื่อนำไปปลูกในที่ราบ เป็นการรักษาความชุ่มชื้นของหน้าดินค่ะ ดินจะได้ชุ่มชื้น และถ้าเราปลูกต้นไม้ เราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเกินไปนะคะ เป็นความหวังที่จะทำในปีนี้นะคะ ก็คือการขยายพันธุ์หญ้าแฝกค่ะ